ทางโคตรแอดเวนเจอร์มาแล้วครับเรามีอาหารแล้วผักกูดผักกูดผัก <Yeah. S 1> กูดเขียวมากเลยจ้าดูดิเป็นเป็นเส้นเลือดเลยจ้ามันจะนอนเป็นสาวสวยมากเลยอ่ะน้องพี่ดีใจนะมีมีคนช่วยสร้างบ้านแล้วไงเ <laughs> ขาบอกอยากเป็นลูกสะใภ้เมืองแพมผมก็เลยพามาหาแม่ซะเลยแม่ลองชิมฝีฝีมือลูกสะใภ้หน่อยนะแม่น้องลองก่อนไหวไหมดูหน้าก่อนมันหนักนะไหวค่ะอ่าไป นี่ีต้อนรับเข้าสู่การพาเอ่ออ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 น้องมีนาเมื่อกี้ใส่ชุดว้ายน้ไปไหนครับเปลี่ยนชุดค่ะเปลนชุดอันนี้นี่เป็นน้องน้องเมสาแล้วครับเนี่ยมีนาเหมือนเดิมอ่าถ้าเป็นน้องเมสาแล้วพอดีมีน้องชายพี่กำลังจะเล่นน้ำสงการพอดีเลยนะล้างตีนคือแทนที่จะมาให้สาวสาวแบบล้างหน้าไปล้างตีนแล้วมีนาจะคนนี้ก็เก็บไปดูเล่นสักคนนะจะไปโกดเขานะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปไปเก็บผักในในโซนนี้นะก็เดี๋ยวน้องลองดูนะครับว่าเออผักอะไรน่ากิน อะไรที่กินไม่ได้ก็เก็บไว้น้องชายพี่ถ้าอะไรที่กินได้ก็เก็บไว้พี่เห็นไหมเพราะว่าน้องชายพี่พี่คนนี้ใส่ไม่ดีพี่ใส่ไปก่อนเราชสยพี่คินมากเลยเมื่อกี้อะไรคนโอ๊ยพี่เสื้อเตรียมเลยน้องมีนาค่ะแล้วพี่เก็บพักหน่อยแล้วตกลงนี้ว่าจะพาพี่ไปไหนเนี่ยบอกหน่อยนี้คือมาให้นางเอกพี่รอนายก็คือพี่แบบพี่พี่แบบมันไม่สบายใจอ่ะพี่อยากจะแบบพาน้องเอกไปพี่ไปแบบเดินห้างเงี้ยมีนาเดินห้างบ่อยไหมครับแม่สอนไม่มีห้างจ้าจ้า แล้วลอยกระเด็นว่าแต่คนอื่นเขาโอ้โหแล้วลอยออกมาเป็นไปกองเลยอะไรเนี่ยนึกว่าโมดถึงน้ำลอยไรปลูกอะไรเนี่ยมดปลูกอะไรเนี่ยฟักทองค่ะเออแล้วลูกอยู่ไหนจ๊ะฟักทองยังไม่ขึ้นลูกค่ะปลูกพร้อมสมัยเออแล้วแล้วมีนาจ๊ะแล้วลูกเราอยู่ไหนจ๊ะสังเงีอยู่ไหนจ๊ะสังเงีเออที่เน่ารักเลยเออน่ารักนะอันนี้เขาปลูกผักชีด้วยตรงนี้เออไม่จะโตน้ามันใช้ชีวิตอยู่มากเลย เอาผักอะไรดีเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องชายพี่ไปตำรวจก่อนมามีนาไปนี่ขัาวุึ้งกำลังโตโอ้นี่ขับพุึงปลูกหรือว่าขับวผึ้งจะเก็บเหรอในมองนาหมดขับพุึงปลูกค่ะอ้าวเหรอนี่อันนี้กินได้แล้วงูดูส่วนหน้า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 ดูมากเลยครับนะแต่ว่าคนคนดังนี่ไม่น่าดูเลยเออเปลี่ยนเป็นทางแล้วน่ารักรู้จักปะน่ารักรู้จักปะเออเออคนดูรู้แล้วว่าอะไรคือน่ารักไม่น่ารักเนี่ยมะเขือพันธุ์เราออกด้หรอค่ะอ่าจ้ะเนี่ย มันเขือกรวบรึเปล่ามันเหมือนปะเขากำลังเพิ่งจะปลูกนะใช่เโซเฟนท้องไก่เทียมเสร็จค่ะอ๋อแล้วก็เลยเพิ่งปลูกนะใช่แล้วก็ปลูกฟัดทองเอ้ยฟัดทองอ่ะอะไรอ่ะถั่วลันเตาถั่วลันเตาต้องให้ต้องให้นางเอกพี่บอกอะมีนาถ้าอย่างนี้มีนาอยู่กับพี่ได้แล้วมีนามีความรู้เรื่องเกษตรอย่างนี้พี่ต้องการคนช่วยงานแบบนี้มาประมาณเออสิบกว่าปีแล้วมีนาพอจะมาช่วยงานพี่ได้ไหมครับได้ค่ะอ่านะบอกคุณแม่นะวันนี้ไม่กลับบ้านนะ อไอันนี้ให้พี่กินเออของดีๆก็เก็บไว้พี่กินแล <c oughs> ้วทำไมมันไม่กินเองวะเนี่ยไม่เข้าใจเลยอือมีปลาตัวใหญ่ด้วยออ้ยขาอ,อนุรักษ์ปมดไม่อนุรักษ์ค่ะตัวนี้หาได้ค่ะเออเดี๋ดๆเดี๋ยวเดี๋ยววันด้าว,วันด้าบนไม่มาพี่จะมามหาปลากะมินานะจะ,ะวีได้ด้วยนะเนี่ยนะเอออันนี้นะใช่ค่ะเออวะพวกนี้วันนี้วันนี้วันนี้จะกลับยังวันนี้วันนี้หนูอ่ะจะกลับแล้วเอองั้นกลับไปก่อนเดี๋ยวพี่จะอยู่กับมินานะมินานเดี๋ยวเราไปจับปลาด้วยกันนะจ๊ะอาก กินไปตัวไม่พอกินหรอเฮ้ยพอกินตัวนึงอะไรวะเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงจุเอ้ยกินจุขนาดนี้อ๋อตัวนู้นเขาปลูกอะไรปลูกพริกเหรอมีพี่พี่จักร้อนแล้วจะพาพี่ไปไหนต่อเนี่ยน้องมดคะจะพาพี่ไปไหนต่อเนี่ยจะไปลงไปเที่ยวที่บ้านค่ะบ้านน้องมดนะน้ใช่ค่ะนี่มีนาตาดี่มีคนตาถั่วมีนามีนายไม่ตาดีมีนายกินได้ไหมตาดีมีคนตาถั่วอะไรอะไรเอาอีเยอะอีเยอะ ไอ้ไอ้มาตกลงส่วนใครวะส่วนลุงค่ะเก,เก็บได้ไหมลุงนี่ลุงแม่อนุญาตลุงก็ยังไม่มาเนี่ยโอ้โหเยอะมากว่ะเหรอแล้วเนี่ยว่าใครหนูไม่ถือฟ้าทองเก๋แล้วค่ะเนี่ยเขาไม่ได้ไม่จ่ายค่าตัว๋วเขาเกิดว่าพี่อะ่ะแค่นั้นแหละพี่ไ่พี่ไม่จ่ายแล้วลุงแม่ถือฟ้าทองเก๋แล้วเออแตนี่ตกลงจะจะเก็บอะไรไม่เนี่ยโอ้โหเดินมาตั้งไกลเนี่ยไม่ได้อะไรเต็มไม่ไดมือเหรอโอหมึกก็ว่านะตัวนี้นะเห้วยมันเท่าไหร่ นราบอมของเราเรมีนะจ่าฟักทองน,นะจ๊ะที่บ้านไม่มีกินนะจ๊ะไม่มีค <c oughs> ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อให้อ่าเอากินลูกดิจ๊ะน,นี้ก็มีลูกนะอ่ามดจะไปเกะเดี๋ยวปะคุณลุงไม่อนุญ,ญาตา <c oughs> ะปะกลับเข้าไปเดี๋ยวมีนาจา้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปส่งพี่มดเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ไปเอาพอกักทองที่ห้องพี่แล้วพี่ซื้อไว้ในห้องเต็มไปแล้วเออพี่จะใช้ของคือขอด้วยนะเราถึงนะเออใช่ว่ะอุ้ยไตีท้องวะสลิงตีท้องเออไม่ไม่คือจะเอาเม็ดไว้ไงเม็เขียว คือเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาน้องๆเนี่ยไปบ้านน้องมดต่อนะครับเพราะว่าน้องมดจะพาน้องมินาไปดูตัว,วคือเออไปดูตัวคุณพ่อคุณแม่ว่าจะตัดสินใจว่าจะยกมินาให้พี่เดี๋ยวให้มดย๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวผมจะผมจะถามของพ่อแม่เป็นคันสุดท้ายครัถ้าคุณคุณพ่อคุณแม่มีน้องมดยกมินาให้ผมก็คราวนี้ก็จบแล้วนะตัวสริงใจจะได้หายขอ้อใจกันกมีนนองก็น้องมดงก็จะไม่ไมกล้าขัดคอแล้วนะนะจบแล้วจบแล้ว มาดูเส้นทางที่น้องมลรอให้พวกเรามานะครับคือทางดีๆมีไม่ไปต้องมาแบบทางที่เป็นแบบอะไรเนี่ยเป็นป่าไม่เคยเห็นนกอีกแล้วอู้ดูจริงว่านกอะไรก็ไม่รู้ครับสีดำๆขาวๆครับเนี่ยเต็มเลยเแล้วต้นนี้มันจะเป็นคล้ายๆต้นไม้เนาะล้มขวางทางเนี่ยขวางบริเวณที่เป็นน้ำไหลแต่เราดูเขาวันดูใจมากในคูอ่ะบางคนไม่มีนะครับเถียงก็ไม่มีครับโอ้โหนกจริงๆนกเยอะมากเลยว่ะเ้เอาว่ะเป็นฝูงเลยโอ้ ข้างหน้านี i เป็นห้วยอะไรน,น้องมดเป็นห้วยที่เรา <c oughs> เต้นกันนะคะอ๋อนี่นะใช่ไหมเราลุยจนไปได้ป่ะวะเนี่ยได้ค่ะได้นะมันลึกเกินค่ะ <c oughs> ทางโคตรแอดเวนเจอร์มาแล้วครับนี่คือถ้าไม่โหดอย่างนี้คือน้องมดไม่จัดให้ไงผมขอน้องมดอนุญาตอนุญาตอันนี้น,นี่โอ้แต่น้ำไม่มาถึงนี่นะเมื่อเมื่อกล่าวเราดูในน้ำมันขุ่นท่าเลยอันนี้คือมันเป็นปน้ำที่ไหนน้องมดแ <c oughs> น่นจานน้อยใช่ไหม <c oughs> น้องมดเตี้แล้ว อย,อยู่นี่ครับน้ำไม่เยอะนะพอได้อยู่อ้เยหน่อยโอ้โห,ห,หโอ้โหดุสาธุ ใจเย็้ใจเไได้ไ <speaker> ด้ได <marking> ้โอ้เชียวเว้เส <hatten> ียว้่านผแต่ต้นไม้ข้างซ้ายที่เต็มเตไปโอ้เสอกย่อได้เลยผมไม่เคมาใ่ไครับรู้สึกว่าได้ใจมากเลยเอาเลยป้าเดี๋ยวเราเลาะม่น้ำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะไปปูที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราจจะบอกนะครับว่าตนรวจะพาไปเลยโซนที่ไปเก็บผลไม้ป่าซึ่งไม่ค่อยมีคนมาเราบตรวจจะไปมาโอ

ปามสายคน,น, oh. นไปไเกาะปลาคืนข้างในแ้วหรอโอ้วนวลอยลอแล้วเนี่ยลองวนลอยมอีกเด้วยากโอ้ยเนี่ยโอ้ยน่ามาอยู่มาหนไไึ่ง <c ười> น่าเราไปเจ็บพะกูดออาเราไปเจาะพะกูดไปโอ้โหสาวๆแบบไม่เคยเห็นทักกูดอ่ะลองดูดิ <c ười> <c ười> อะไรมีนาไปกินมัสว้ั่วใช่ไหมไม่ใช่ป่ะไม่ใช่ชอมนะใช่ไหมคะชะอมป่าหรือเปล่ามันไม่ใช่รงมาอยู่ไกลด่าเขาสัญญาโทรศัพท์ไม่มีนะ <c oughs> ใช่ไหมนมดใช่ลนะแค่ไป้นี้ชอมป่าชะอมป่า,ชะ,ปาชะอมนะชะอมพี่นโอยนมดเรามีอาหารแล้วผักกูดผักกูดช,ชะอมนะมีนาเก็บผักกูดพส่สักต้นนะจ๊ะต้นหมดแล้วค่ะแค่นี้เองน่ะเลยได้อยู่ได้อยู่นู่น คือ <Bond> <an> <C unanim occurs> คนเห็นประกุคือมีนาแต่ว่าคนเก็บคือน้องวัดที่จดูเองแล้วกันนะครับว่าเออใครๆใครจะเอาชีวิตรอดกับเราได้ครับนุ่นก็มีนุ่นอย่างได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ประมาณผัดได้จานได้ไ้หม้อเนี่ยโอ้เราลุกพลาตายนี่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 นัอนนี่นี่นั่นม่นี่นีานี่ด้วนี่น่น่น่่่่่นนมนม่นนมนี่เว้ยเอาไปท่่อ่ แมงมุมขาวโอ้มุกกี้มาหน้าคอน้องด้วยนี่แหละนี่ปลาคูใช่เลยเดี๋ยวพี่ดูดูมีนาคนพี่กลัวมือมีนาเป็นรอยโดนมาดมีนาจ้าปลาคูเขียวมากเลยจ้าดูดิเป็นเป็นเส้นเลือดเลยจ้าค่ะปลาคูเป็นสีเขียวเลยจ้าเส้นเลือดเลยอ่ะเส้นเลือดเป็นสีเขียวจ้าไม่ใช่ปลาคูจ้าพี่พูดจริจ้าค่อยๆนะมีนา มีนาไม่ต้องรีบคืนคืนนี้ไงม,มีนาก็ต้องนอนกับพี่อีกหนึ่งคืนนะจ๊ะในกระท่อมล้างนะแต่ว่ามดเราจะกลับไปแล้วด้วยการเดินไปนะปนว่ไปดูนะต้องไปดูนะต้องก่อนนะให้สาวๆคูก่อนวันนี้มีปลาด้วยเอาล้วทีปลาเราจะหาได้ครับนี่วิวชาวอมยิงๆครับกินแรงมากน่าจะมีคนมาเก็บแบบนี้ชาวอมป่านะครับลองดูมอส้มก็มีว่าบรรยากาศดีอ่ะตรงนี้เข้ามาลึกมากดูเส้นทางที่ผมมาครับเอ๊อุ้ยโดูน้ำเย็นมากเลยนี่นี่ขอต้องเจาะหินมาลองอยู่ อ๋อดูมีปลาไม่ลองดูกันน่าจะมีปลาครับอุวยมีปลาเยอะมากอ้าวโลโอ้ดูดีครับดูดีครับนี่โอ้โหธรรมชาติจริงๆค,ครับดูสาวๆเล้วแหมอ้าวไปก่อนนะครับนะสาวๆรอนานเดี๋ยวรอชมการเดินทางเราต่อนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านนางมดแล้วครับก็มาคุยกับพ่อก่อนคุณพ่อสวัสดีครับส,สวยไหมสวยมดชอบอยู่ เหมกับมืรึเบอกกับผมเหมาะกับผมจริงไหมอ้าวรู้เว่ยเพราจะโกงผมนะผมยังชื่อคนง่ายอยู่เออพ่อพอพอคิดว่าเออเขาเขาเป็นคนอะไรมันมาวันนี้แหละเออมาวันนี้แหนะเออชื่อชื่ออะไรพอรู้จักชื่อยังไม่รู้จักชื่ออ่ะไม่รู้จักชื่อแต่เข้าไปในบ้านก็พอดีพาน้องกันมาเที่ยวพ่อเขาแม่อยู่ปะแม่อยู่ปะ แม่สวัสดีครับน้องสาวหายเมื่อกี้น้องสาวอยู่แบบแบบแบบมดตนอยอยู่ไหนเอ้ยอายมดตนอยเป็นสาวสวยมากเลยอะน้องแม่คนนี้สวยเปล่าเหมาะกับมดหรือเหมาะกับผมแม่บอกแม่ตอบมาหน่อยมอแม่อยากบองหน้ามดเหมาะกับใครเนี่ยไม่ไม่รู้พ่อตอบว่าเหมาะกับผมอะมีมีนาจ้ะมีนาต้องใช้ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ เนี่ยแม่แม่จะตกใจอันนี้คือคือเขามาเข้ามาเที่ยวหาโนมยเขาไม่ได้มากับผมเนี่ยผมรอเขามาเรื่องนี้พ่อไปหาปลามาได้ครับโอ้จะแกลปลานี่นะปลามีเกลเล็กๆเนอะแล้วก็จะมีปลาที่แบบว่าอาศัยมะเขือเนี่ยกลมๆเนาะไม่โค้งมาเนี่ยมะเขือมะเขือพวกค่ะแล้วก็ใส่เกลฉ่อมอุ้ยมีนาจ้าถ้าเกิดมีนามาที่เนี่ยมีนาอยู่ได้อยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่มีนาต้องอยู่กับพี่ที่เนี่ย เดี๋ยวมแม่ผมจะเอาเข่ามามาช่วยงานแล้วตอนนี้คราวนี้แม่แม่มแม่จะต้องเห็นเขามากับผมตลอดแล้วนะแม่นะถ้าเกิดไปไป่าไปไปข่าวไปนอเนเถียงเถียงนะเถียงไรได้ไหมแม่ได,ได้ค่ะเ<ๆ>ขาจะไม่มากับผมก็เพราะอย่างนี้นะแม่เจ้เออเกาดีไหมดูบนบนเหงือกดูไหมเป็นแก้มนะราคาดีไหมแม่กระเทียม<อ>เคยดีเท่าไหร่เนาะ นี่ราคานีดเดียวเองแค่แปดบาทแปดบาทเนาะกินกินได้หลายปีเลยก่ะเทียมนะเอาไว้ปลูกเอาทำพันเอาไว้กินกินไม่มดเกมตอนนี้พี่จะทำอะไรคือเราก็ได้ได้แม่ผมไปเก็บผักกูดมา พอดีน้องเขาอยากกินผักกูดอ่ะก็เลยแบบว่าเออแล้วเขาจะขออยู่ที่นี่ด้วยผมก็บอกว่าเดี๋ยวลองทดสอบก่อนถ้าเกิดเขาอยู่นอนที่นี่คืนหนึ่งผมก็จะให้น้องขามาบ่อยๆจะกินอะไรผักกูดต,ต้นผักกูดมะม่วงก็มีตามะม,ม่วงต่มะม,ม่วงค่ะมีมีหมูยอมีอ่ามีมีมีอะไรนะมีแหนมหน,น้องมีนะอา่าทำให้คุณแม่ทานก็ได้แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่ว่าจะมาอยู่เมื่อไหร่ก็บอกคุณแม่ได้เลย <laughs> <ๆ>แม่ถ้าเกิดผมขอชาวบ้านที่นี่อยู่กับน้องเขาได้ไหมเนี่ย ได้นะได้จังก็พูดไม่ได้นะเขาจะไม่มาแล้วแม่เ <c oughs> <c oughs> ขากลัวผมแล้วเนี่ยอังกี้เขาบอกมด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 มาที่เรามดเดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านหน่อยมาที่ก่อนมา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 <อ>มามาช่วยพี่หน่อยอมีนามานี่มพ,อพออรร่อจะเย็นพ่อใจเย็นมินาห์เนี่ยวันนี้เอามา,มาคือคือประมาณว่าถ้าจะอยู่นี่น้องน้องมีนาต้องช่วยพี่พ,พี่ทำพี่พี่สร้างบ้านด้วยสร้างบ้านด้วยกันอีกหลังหนึ่งเออนะเอาไป อ่าอ่าอมดมัไม่ต้องหมดไม่ต้องอ่ามดมดมดถือกล้องนี่ไม่ได้ไม่ได้มีนาจ้ามีนามีนาจะเอาไหนจ้ะพ่อป้าสองคนนี้มันหนักนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูพี่ดองเช็คก่อนพ่อะนี่มันหนักมีนาเรายกกล้องนี่นายกก่อนเพราะเพราพ่อจะเป็นมีนาต้องหันหลังมีนาต้องหันหลังต้องหันหลังเออต้องหันหลังต้องต้องหันหน้ามันหนักไหวไหมได้ค่ะหนุงได้ไหมเอาไปไหะ ถนนไปเทอมถนนค่ะอ๋อแล้วพี่แน่์ทำไมไม่ใส่รองเท้าอ่ะคะคือคือพี่ดีใจเงีมีมีคนช่วยสร้างบ้านแล้วไงเออกรดีครับังชายจะพี่พี่จะไปใกล้ใกล้กันแล้วเราไปนี้ถ้าถากเข้าบ้านแล้ววะนี่ต้องไปเมถนนนี่นี่จะมีน้านี่จ้ะนี่จ้ะนี่ถากเข้าบ้านแล้วดีใจจังเลยใส่ที่ไหนก็ได้หรอแอนนเนี่ยเออมาพร้อมมีน้ำเขาเข้ามาเขาเข้าไปเข้าไป เออนะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าไม่เต็มเนะี่ยมีนาห้ามกลับบ้านมีนาต้องอยู่ที่นี่อย่างเต็มนะจะจะคือจะทำจนกว่าเสร็จแล้วมีนาถึงจะกลับไปอยู่คุณคุณพ่อคุณแม่ได้นะเป็นตัวประกันเลยตามนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทำนี่เสร็จก็ไปทำกัขบข้าวต่อนะค่ะพี่จะทดสอบความเป็นนะไอช้ชองพี่พระธนามีนาผ่านมีนาเซนยาวๆเลยโอเคนะชื่นใจมีคนช่วย,ยางานแล้วไปมีนนะมีนาเทคนเดียวสิไหวแล้วฮะอะไรนะไม่ได้เลยนะเอ้ช่อง มีนาลใจ่ไหมเดี๋ยวบวบเดี๋ยวบวบอะอรอะไรมีนาำไหมน้นข้าข้าวดีกว่ามีนาไม่เหมาะงานแบบนี้เลยเคยนับนับเงินทองไหมเคยนับเงินทองนี่มันมันหนักไปนี่น้าเสียห่วยเอาแล้วมีนาำะักข้าวบ้านแล้วนี่นาจ๊ะอะไรอะโหอะไรอะหนูมาตูมค่ะอ๋อมาตูมเคยมีนาเคยกินมาตูมไหมเคยค่ะจ๊ำจ๊ำรสชาติได้ไหมครับปกติเขากินเม็ดเรากินเปลือกครับ แสดงว่าเคยกินคือจะหลอกให้กินไหมแสดงว่าคือนางเอกพี่เก่งไงพี่หลอกอะยรนะพี่ว่าจะหลอกเอ่อใจะย็นใจนะมีนะจ๊ะเอ่อต้องการคนป้อนไหมครับถ้าต้องการคนป้อนหมดป้อนนะจ๊ะพี่ไม่ป้อนจ้ะไม่ไม่ต้องการนะไม่ต้พูดพร้อไหมพร้อค่ะสวยไหมแม่สวยแม่แม่เขามีแฟนจังไม่บอกจะมาถามเลย น่าจะมีแล้วนี่คือนี่แหละนี่เขาบอกเขาไม่มีแฟนผมไม่เชื่อไงผมเลยพามาทดสอบเลยอร่อยไม่มีนะไม่เคยกินมินาไม่เอาจ้ะมีนาจะเียนพี่กินพี่รู้มีนาตักก็ได้ไอันนี้ผมถามแม่ก่อนแม่คนนี้สวยไหมโมสวยไหม <laughs> แม่ตอบดีๆนะโมนี่ไม่สวยอ่ะอ้าวแล้วแล้จะมีแฟนไหมแม่งล้จะมีแฟนไหม <laughs> ไม่มีอ่ะ,อะ ไม่เอาละแม่แม่ผมไม่ผมไม่คุยแล้วผมไม่คุยแล้วผมไม่คุยแล้วแต่ผมโดนมดเตะเมื่อกี้มดเตะผมทีอ่ะมดโกรธผมมากเลยไม่เอาละเราคุยเรื่องเราดีก่อนนะมีนานะเอ้าแม่ไม่ไม่เห็นทำให้พี่กินอ่ะกินได้เหรอคะอ่าก็ก็กินไงแต่พี่บอกไม่กินคือพี่จะลองใจว่ามีนาจะแบบจะจริงใจพี่ขนาดไหนอ่ะแม่ไม่เคยพี่เป็นอย่างนี้นะแม่บอกว่าอันแน่ทัวร์นี้เขาแน่นจะมาอ้าวแล้วช้อนไม่ไม่เอาอ่ะช้อนเดียวก็ได้พี่จะกินช้อนเดียวกับมีนาคืออะไรค่ะมด คือพี่จะกินช้อนเดียวกันก็ไม่ได้มันต้องมาพี่กะเอาก็ได้นะเออกลั้นดีกว่าเดี๋ยวเกรงใจมีนาแต่มีนากลัวแล้วอืมอร่อยหอมเอาไปต้มน้ำกินก็ได้เราจะลงมาม่วงแกงมาทำอะไรเนี่ยเอามายำค่ะตำยำตำมะม่วงหมูยอแล้วนะใส่แดนบใส่หมูยอนะเอาตามที่มีนะตำเผื่อคุณแม่พี่ด้วยนะพอดีคุณแม่พี่โหเออประมาณว่าถ้าอยากเห็นเออลูกเซอรพรายบ้านนี้ใหม่ วันนี้มดมดมดเขาจะเป็นผู้ชายแม่เลยไม่ชมมดสวยแม่ผักกูดสาวเขาเก็บมาฝากแม่แม่แม่ชอบกินไหมครับชอบกินแม่ถ้าชอบแม่ชอบกินแม่ก็ต้องให้เขาอยู่ด้วยนะเพราะว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่กับกับกับลูกแม่คุณกลัวมากเลยรายการนี้นะเฉพาะน้องมีนาคนเดียวถ้าเกิดคนอื่นจะไม่เป็นอย่างนี้ถ้าเป็นน้องมดพี่จะไม่มีสเต็ปการที่พูดเล่นอย่างนี้นะคือคือถ้าเป็นน้องมีนาที่พูดพี่พูดจริงทั้งหมดที่อยู่ในคลิป พี่มีนายพี่จะโดนไหมแน่นอนไม่พลาดทุกดอกอนั่นแหละโอ้สาวสามละกอไม่เคยมีใครสามละกอที่สวยที่สดอย่างนี้มาก่อนเลยมะม่วง่ะลือใบตำซุปตมนี่วะตำซุปตมอะยามยาเยาลืมตัวลืมตัวลืมตัวแล้วที่มีนายจะพี่ลืมตัวจ้ะแล้วมดมาทำอะไรตรงนี้ไห มันมาช่วยมันมาใจค่ะเออมันเป็นใจให้นางเอกพี่ใช่ไหมใช่คือเอ่อตกลงว่ามีนาจะเลือกใครระหว่างพี่กับมดเนี่ยอยู่มาทั้งมาทั้งคืนตั้งคืนหนึ่งแล้วเนี่ยคืนหนึ่งเออเลือกเลือกใครจ้ะเลือกพี่มดค่ะ้มีนาจ้ะเอ่อรถพี่ไม่ว่างแล้วมีมีนาหมดสิท้นแล้วมีมีนามีนามีนาไม่ไม่ได้ไม่ตั้งหลังคามีนาก็ไม่ได้แล้วจ้ะคือวันนั้นเป็นวันแรกของพี่ใช่ไหมใช่ไหม วันนี้วันนี้หายเขินหรือยังจ๊ะยังยังค่ะพี่ว่ามีนาเขินเออพี่มดเขาแล้วแหละพี่มดวันนี้เขาหล่อมากเพราะเขาเจอพามาดูให้คุณแม่ดูตัวเดี๋ยวจะเขินนะอันนี้อันนี้คือต้องต้องต้องเคยก่อนอันนี้ต้องขอบคุณพี่นะที่พี่พี่พาาร้จักคุณแม่นะน้องมีนาจะมีอากาสเช้าวันนี้แล้วแล้ววันหน้าพี่จะไม่ให้เจอพี่มดนะเพราะพี่มดกำลังแย่งนางเอกพี่อ่ะ แม่ไปถึงเมือแพรแล้วนะไปถึงแล้วแม่พาเนี่ยไปนอนค้างด้วยเออเขาบอกอยากเป็นลูกสะพย้ยเมืองแพรผมก็ได้พามาหาแม่ซะเลยดีไหมแม่ไปไปเนื้อละแม่ไปดูเขาจ,จับปงจับปลาไปดูนู่นไปเก็บผักอะไรนู้นน้องมดรอให้ก,กินผักน้องคันคอคันจนถึงวันนี้เลยอ้ยมีนาตามพี่เผ็ดถ้ามีนาชอบพี่มีนาก็ตาพริกน้อยถ้ามีนาชอบคนอื่นมีนาก็ใส่พริกไปเยอะไป ชอบคขามีนานอกใจพี่แล้วนะพี่จะบอกให้ฟังมีนาเลี้ยงหมูแอนแน่เลยพี่ไม่สงสัยมีนาแล้วต่อไปนี้พี่ใช้ยกหินแค่นี้มีนาทําแบบหื้แกงใส่เพลทให้พี่มดเขาเอาใจพี่มดเข่าเออนั่นแหละไม่เป็นไรสราบพอดีไอ้ที่แเ้แกสราบแบบนี้ไหมถ้าอยู่บ้านนี้ก็จะสร้าบเลถ้าเกิดอยู่บ้านพี่ก็คือเครื่องเครื่องบดไฟฟ้าเลือกเอาแต่ชอบแบบไหน ชอบแบบนไรครัะคือไม่เป็นไรครับอันนี้คือมก็จะไม่ออกคลิปกับมีนายนี่จะเป็นคลิปที่มโน้ตจะออกกับคลิปมีนาท้ายแล้วเพราะว่าเขาจะแยกนะเองผมผมยอมไม่ได้นะนะทดสอบให้จะต้องทดสอบให้หนักกว่านี้นะเอาเดียวเสร็จแล้วนะค่ะเสร็จแล้วครับนะสาวตำมะม่วงครับ เดีวาเสรเลรอี่ยะจะเลหมูรอก็รอก่อนใกล้แล้ใกล้ลใล้อย่าเพิ่งเลหมูนะนักเองพี่ยังแปลงดีอยู่ยังมีแรงเหลืออยู่ค้ามมันคกแตกแล้วใจเย็นอันนี้นี่ตำมะม่วงนะน่ากินน่ากินจังเลยนดูดิทำไรไรฮะ เผ็ดอ่ะเดไม่ค่อยเผ็ด่ะใส่พริกเพิ่มเติมเดี๋ยวแยกจะแกจันไปพี่บ๊อบก็กินเผ็ดเ่นก็ส่มยอืมเเอาผสมตรนี้นะเดี๋ยวให้แม่แม่แม่คุณแม่กินก่อนแม่ลองชิมพีมือลูกสะใภ้หน่อยนะแม่นะน้ำลายไหล เดี๋ยวจะไหลนะพี่น nah hm. hey. e> um um ี่เอามือลองเลยนะให้คุณแม่ชิมก่อนนะมีนามีนาลองชิมลองชิมมือได้ถูกใจมีนามเด็ดนะคุณแม่ดีกว่าคุณแม่เป็นผู้ตัดสินคุณแม่ครับคุณแม่ชิมปีมือลูกสะพ้ายหน่อยว่าอร่อยไหมแม่คุณแม่ชิมปีมือลูกสะพ้ายหน่อยช้อนช้อนมีครับคุณแม่มือก็ได้นะคุณแม่แล้วแต่แม่เลย คุณแม่ช่วยช่วยประเมินเกณฑ์ว่าจะเป็นลูกสะพ้ายได้ไหมเอ่ยเย้จะมีสุดอืมอร่อยค่ะอร่อยครับอ่าได้นะอ้าวว่าที่ว่าที่นักก่อนว่าที่นักก่อนคะว่าที่นักก่อนพระเอกชอบของนิ้วเอาเองเอกพ่อไปลองชิมนี่อร่อยไหมคือเดี๋ยวผมเป็นคนตัดสินทั้งหมดนะครับนะผมผมผมคนเดียวนดุซี่คะแนนเสียงว่าไง อร่อยนะอ่ามีนะมั้งมีนะมั้งลองชิมพีมือตัวเองนี่อร่อยไหมล้นมากล้นมากเออคนทุกคนบอกว่าอร่อยป่ะสามคะแนนเสียงนะพี่คุณจะสี่คะแนนเสียงนะมีนะอืมอร่อยชุบพี่มือตัวเองจากคนอื่นนะไม่อร่อยไปเข้าจอกคะแนนเสียงนะอร่อยไม่อร่อยนะอ่าพี่แม่เปี้ยวมากค่ะพี่เป็นเจ้าของช่องพี่ต้องให้คะแนนเสียงมากคนอื่นนะคือพี่พี่พี่ถือสอได้ซึงพี่ถือสี่คะแนนเสียงเลยครับนะอร่อย เนื้อชอบเผ็ดมันนำหน้าเปรี้ยวเปรี้ยวตามหวานนิดกระปิ้นอร่อยสรุปแล้วแม่อร่อยมีนาหมดซึ้การเป็นลูกสะพายบ้านนี้แหละอยู่หลังเอกเป็นนางเอกของพี่ต่อไปจบพี่สะลมพายนะแม่ผมบอกเลยว่าแม่อร่อยเพราะไม่อยากให้กับเป็นสะพายบ้านนี้แหละแล้วเอกเป็นนางเอกของพี่ต่อไปเอานะโอเคนะหมดซื้อแล้วนะงานจะพาไปเล่นงูกแค่ตัวก็แล้วกันนะถือว่าถือว่า อร่อยก็ดีพี่ยังไม่ยังไม่ยังไม่อิ่มเลยมีน้าถ้่อร่อยมากเลยม่นอร่อยเลยว่าจะหมดจานแน่นอนมีน้ำเลยมอยเลยทำไมตามะม่วงนี้ไม่อร่อยเลยอ่ะเฮ้ยเผ็ดมากน้ำตาไหลเอาและเอาแล้วเทใครเทมันเอาใจน้องมดเกินครับเผ็ดจนโอ้โหหูรับตำไม่ยน้ำตาไหลเงืาแตกเลยโอ้เงาแตก มีนะเนือ,แ,อแ,แตกพักเลยมาเลยพี่โกรธแ,แล้วเล่นกับพี่หนักเทไหม,มวันนี้แหละนังเอกจะเป็นนังเอกหรือเปล่าไม่รู้อะอาหารหมูใส่ยังเพ่าหมูอาหารหมูอยู่ไหนอ้ามีน้ำม,มามาเลี้ยงข้าวหมูกันเราสองคนโอ้โหหูดับตำไม้เลยมาเอ้า บททดสอบนางเอกคนสวยครับว่าจะผ่านไหมนะถ้าผ่านคือเส้นยาวเลยข้อมูออยู่ไหนจ๊ะน้องสาวอ่ามดมด,มดนำมดนำมดนำ<ช>มดน, <ะ S 1> นำเอ <นะ S 1> ้มดนำเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วมาช็องพี่ก็หมดสลับกันสลับกันอันนี้มันหนักนะเออนี่แหละจะแกงเอาใส่พีกใพีกกินอะ <c oughs> วางวางวางลองลองก่อนไหวไหมดูหน้าก่อนมันหนักนะไหวค่ะอ่าไปพี่จะแกงคือแล้ว พี่พี่ทดสอบนเองเอกปันนิดมีนาไหวไหมครับไหวค่ะจะพี่ช่วยก็ได้จ้ะไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่จ้ะไปๆจะไม่ยุ่งกันนะเอกพี่มาพี่จะทดสอบว่าว่าว่าน้องเอกน้องเอกพี่เหมาะกับการเป็นน้องเอกไหมมีนาจะเอากระดาษทิชชู่ทำน้ำตาบ้างที่ที่พี่แกล้งน้ำตาได้ไหมนาคือพี่น้องเอกเขาบอกว่าต้องอย่างนี้แหละนะคือจะจะมาสบายเดินมาปึ๊งไม่ได้เลยอูโม่ชุเปอร์คนยายนะครับไปหาอูโม่ชุเปอร์คนยายนั่งอยู่เลย ว่าไม่มีนะมีนายทมครับพี่พี่พี่เป็นฟอร์มพี่พี่พี่ให้มดไปไกลๆไงพี่รับงานช่วยมีนาเองได้อยู่นะค่ะเขาได้แล้พี่นาค่อยๆเดินนะอือดูหมูรออยู่พี่นาใหญ่ไหมเนี่ยข้าวเตี๋ยวไม่งานแต่งอ่ะต้องระวังให้ดีนะหมูดำโอ้ยเกิดมาจากทองคำไม่คือเพิ่งเคยให้หมูมาตเตอรมอขนาดนี้นะไม่ต้องสามตัวนะ ออ้ยใหญ่มากมีคนด้วยอ่ะเออดูเอามดพี่ไม่เห็นบ้าแกเลี้ยงหมูเลยมันจะมีจะมีข่าวดีเลยใช่ไหมเนี่ยมีนามีนาเอ้ยมีมีมีนาก็จะมีข่าวดีแล้วมีนาลองให้ดีนะมีนาต้องอยู่อยู่ใกล้ใกล้ใกลน้องมินาดูกันไม่รู้อ่ะดูป่าแล้วก่อนพี่เป็นเด็กพี่ก็เลี้ยงหมูประมาณนี้จ้ะน้องมีนาเออพี่ถ้ามีนาจะอยู่บ้านพี่น้องมีนาต้องทำให้ได้ ต้องหัดไว้ต้องหัดไว้ได้ชินดูดูนี่ดูนี่ดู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 พี่มดขา่าดูพี่มดขา่าดูอานี่คือคืออยู่<อ>มาประมาณสองสามปีเพื่อจะเล day, ้หมูวันนี้วันแรกเลยไงเอาเอาเอาอ้าเอ,อ้าเอ้อาเลี้ยงหมูไม่เป็นโอ้เอา <c oughs> ละเดี๋ยวเดเดี๋ยวเดี๋ยวววเีวีวเเเีเเล็กเเยนยเด มีนามีนาระวังนะจ๊ะมีนามีนาระวังกิ้งลงไปในค้องหมูนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูกันเอาเอาเอาแลไรไอ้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 นี่อยู่ไหนขออะไรได้ขอได้ไหมเน่ยไอ้อเอาเยอะเอาเยอะเยอะเยอะเอาอะไรเหรอคะเอาเยอะดิมีนากิ้งลงไปในค้องหมูพี่โมทีหัวจะพุ่งออกแล้วอ่ะกระโดดออกจากค้องไว้เอาไว้เร็วๆเอาละเอาละนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการอยู่แกงนางเอกใส่ๆอะไรอ่ะอุ้ย มันหิวมีนารถนี่รถกินรถมีนามีนาเอาทำไงไม่เอาช่วยมีนาไว้เอ้านี่มีนาไปกินข้าวไปในคลองกูอ่าอ่ามีนาถ้าเลยตัวตัวท้ายมีเขามีนาแล้วนะเอาดีๆนะอย่านะพี่ปฎจการเป็นน้าเอกนะมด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 ใจเย็นมดใจเย็นมีตัวคือมีตัวช่วยมีตัวช่วยมดใจเย็นมีนาต้องทดสอบมันให้ได้อะเอามดช่วยได้มันวะได้มดช่วยได้ มชช่วยได้มชช่วยได้มีนาจ้ะก็วกทุกสอตที่ผ่านพี่อนุญาตให้มีนามาอยู่บ้านนี้ฮนะฮะตัวเนสวบ้านนี้เลยนะมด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 ตรียมตัวรอแหละในหมู่ที่ที่เนา้นก็เพิ่มมีนาแหละจำไว้เลยนะนอีน่อยมีนาต้องมาเดกต่อนะโอเคขอบคุณนะครับอะพักข้างหน่อยพักขงน่อยอยู่สเป็นไองพี่ ช่องอะไรอ่แอ Bna1656 ค่ะมีนา1656เป็นคอนเทนต์นี่ทำเกษตรเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวครอบครัวโอเคอย่าลืมติดตามชมนะครับใช่ไหมเป็นช่องช่องบิวตี้นะช่องบิวตี้ใช่แล้วนี่ช่องอะไรเนี่ยช่องอะไรเนี่ยคะมดเสาลุยกินแซ่บค่ะก็วิธีบ้านๆนนะชอบชอบชอบเลี้ยงหมูชอบเลี้ยงไก่อะไรประมาณนี้นะแต่จริงๆคือเลี้ยงไม่หักคอนัอะลรกัะ เรื่องจริงเรื่องจริงมีนาต้องไม่หยุดขายาาที่ขัดคอมากกว่าค่ะอ้าโอเคผมไปแล้วครับก็เดี๋ยวจะให้น้องอยู่ที่นี่หนึ่งคืนแล้วแล้วเราดูสิครับว่าเออมีนาจะได้กินแกงหรืกินหมูใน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 คลิปต่อไปนะครับไปแล้วนะครับสุดยอดเลยแกงนางเอกชื่นใจสบายจังเลยนะน <c oughs> นี้เลยครับผมมินาจ๊ะมันพอลองเสื้อเลยไม่รู้ใส่ได้เปล่าเบอร์เอฟอันนี้ปันปอแบบปาะครับขอบคุณครับพ่อก็จังใจไรดีครับ